นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมีหัวข้อนะครับมีโจทย์มาให้เราช่วยกันคิดหัวข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียน นะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาโรงเรียนในด้านใดบ้าง นะครับโรงเรียนเราก็อาจจะมีหลายอย่างที่เราอยากจะพัฒนานะครับ อยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เอาแค่หัวข้อเดียวก่อน นะครับ วันนี้ก็จะให้โจทย์พวกเราทุกคนเลยนะครับ ไปนำเสนอความคิดกันมาว่าหัวข้อเดียวที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยนะครับในการพัฒนาโรงเรียนหรือแก้ไขให้มันดีขึ้นเนี่ยคืออะไร นะครับทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวคาบต่อไปครูจะมาถามนะครับว่าเรื่องที่เราอยากพัฒนาเรื่องนั้นน่ะคืออะไรโอเคครับ เดี๋ยวเราแยกกันไประดมความคิดกันได้เลยครับ
ได้ค่ะ พวกเธอพวกเธอที่ครูให้โจทย์มาเนี่ยเราจะเอาอะไรกันดี เอาห้องเรียนศาสตร์ดีไหม
ฉันว่าก็ดีนะเพราะห้องเรียนของพวกเราไม่ค่อยสะอาดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ฉันเห็นด้วย เราว่าเรื่องรองเท้าไม่เป็นระเบียบดีกว่านะ
ฉันก็ว่าเรื่องรองเท้าไม่เป็นระเบียบนะ เพราะคนที่ลงมาเรียนด้านล่างอ่ะ ส่วนมากเขาจะถอดรองเท้าไม่เป็นระเบียบกัน
ใช่ใช่เราเห็นด้วยนะ แต่ฉันว่าห้องเรียนสะอาดดีกว่านะ
ใช่ฉันว่าดีกว่า
ฉันว่ารองเท้าดีกว่านะ แต่ฉันคิดว่าห้องเรียนสะอาดดีกว่า แต่ฉันว่ารองเท้าดีกว่านะ แต่ฉันคิดว่าห้องเรียนสะอาดดีกว่านะรองเท้าห้องเรียน
พี่คิดว่าน้องไม่ควรมานั่งทะเลาะกันแบบนี้นะคะ พี่คิดว่าน้องควรไปปรึกษากับคุณครูเพื่อหาแนวทางแก้ไขค่ะ
เช่นจัดการเลือกตั้งเพื่อให้นักเรียนเลือกทีมที่มีนโยบายที่ดีที่สุด
หรือไม่ก็มาปรึกษาช่วยกันหาแนวทางการแก้ไขดีกว่ามาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
พวกพี่ก็จะหมดวาระในการเป็นสภานักเรียนแล้ว
และจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนครั้งใหม่ พวกพี่คิดว่าน้องลองไปปรึกษาคุณครูดูสิ
ขอขอบคุณพี่พี่ๆมากนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆ ขอบคุณค่ะ
งั้นเราไปหาครูที่ปรึกษากัน
ไปกันเลย
อ่ามีอะไรกันไหมคะ
คุณครูค่ะพวกหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
คะ ศึกษาเรื่องอะไรเอ่ย
คือว่าที่สภานักเรียนนะคะเขาไม่ให้คำแนะนำพวกเรา
ว่าให้พวกเรามาลงสมัครสภานักเรียนค่ะ
คือว่าก่อนหน้านี้ค่ะพวกเราทะเลาะกันเรื่องที่โจทย์ที่คุณครูให้มาค่ะ
เลยว่าจะมาปรึกษาครูค่ะ
อืม อ่าถ้าอย่างนั้นดีเลยลูกเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณครูจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนชุดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์นี้พวกเธอเอาใบสมัครไปเขียนนะคะเพื่อที่จะแต่งตั้งทีมใหม่นะคะเดี๋ยวคุณครูเอาใบสมัครให้นะเพื่อเป็นการแก้ปัญหานะคะนักเรียนก็เอาใบสมัครไปเขียนเลยรวมทีมกันเลยว่าใครจะอยู่ทีมไหนนะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนั้นพวกเราได้รวมทีม จัดตั้งพรรคเพื่อทำการหาเสียงเลือกตั้ง
ทีมงานดีมีพลังกาบัตรเลือกตั้งโปรดเลือกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ
โปรดเลือกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ โรงเรียนมีระเบียบมีเกียรติและฉลาดมีสุขและศาสตร์ไม่พลาดเลือกพรรคเรา โปรดเลือกเบอร์สองด้วยนะคะ โปรดเลือกเบอร์สองด้วยนะคะ
โปรดเลือกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ
โปรดเลือกเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ
เมื่อถึงกำหนดวันเลือกตั้งทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน โดยให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยเข้าคูหากาเบอร์เดียว เพื่อนๆอย่าลืมนำกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปใช้ในโรงเรียนกันนะคะ เพราะการเลือกตั้งสภานักเรียนเป็นพื้นฐานสำคัญของการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน และยังเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ